Cop Hero Thailand Magazine. Cop Hero Thailand.
ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลวันวาเลนไทน์หรือวันแห่งความรักสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีความเป็นห่วงพี่น้องประชาชน ไม่อยากให้ตกเป็นเหยื่อโจรออนไลน์ที่ใช้ความรักมาหลอกลวงเหยื่อ จึงออกมาตรการป้องกันโดยใช้ชื่อว่า หก โจรความรักหลอกไม่พัก รักวาเลนไทน์ซึ่งมีรูปแบบการทำผิดอยู่ หก รูปแบบด้วยกัน แบบที่หนึ่งคือหลอกรักออนไลน์หรือ Romance Scam คนร้ายจะปลอมตัวเป็นฝรั่งหรือชาวตะวันออกกลาง อ้างตัวเองว่าเป็นนักธุรกิจ เป็นวิศวกร เป็นนักบิน เป็นสถาปนิกที่ร่ำรวย มีการมีความเป็นอยู่ที่หรูหรา จากนั้นเนี่ยก็มาจีบหญิงไทย ส่วนใหญ่เหยื่อเนี่ยจะอายุ สี่สิบ ขึ้นไป จากนั้นก็จะออกอุบายต่างๆ เช่นส่งของส่งทรัพย์สินมีค่ามาให้ หรือไม่ก็บอกว่าตัวเองป่วย หรือไม่ก็บอกว่าได้รับสัมปทานจากภาครัฐในการทำธุรกิจร่วมกับรัฐบาลที่อ้างประเทศที่เขาอยู่ หรือไม่ก็ได้รับมรดกจาก ญาติพี่น้อง แต่ต้องให้เหยื่อเนี่ยโอนเงินไปให้ก่อน นะครับ ซึ่งมีมูลค่าความเสียหายในรอบปีที่ผ่านมาเนี่ยกว่า ห้าร้อย ล้านบาทนะครับ เป็นอันดับสิบของการรับแจ้งความออนไลน์ทั้งหมด สอง คือการหลอกรักชวนลงทุนหรือ Hybrid Scam คนร้ายจะปลอมตัวเช่นกันเป็นหนุ่มสาว จากนั้นเนี่ยก็มาจีบนะครับ เมื่อเหยื่อเนี่ยหลงรักไปแล้วเนี่ยคนร้ายก็จะชวนลงทุนโดยจะส่ง แอปพลิเคชันมาให้ดาวน์โหลด เมื่อเหยื่อดาวน์โหลดไปแล้ว ลงทุนไปแล้ว อาจจะได้กำไร จากนั้นเนี่ย เมื่ออยากจะถอนเงินออกจากระบบ คนร้ายจะให้เหยื่อเนี่ยโอนเงิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินที่ได้ นะครับ ซึ่งก็สร้างความเสียหายให้กับเหยื่อเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าจะเบิกเงินไม่ได้เลย สาม คือหลอกรักชวนถ่ายคลิปนะครับ หรือ sextortion คนร้ายเนี่ยนะครับจะหลอกลวงให้เหยื่อเนี่ยเปลื้องผ้าหรือช่วยตัวเองหรืออาบน้ำนะครับ เพื่อให้เห็นเรือนร่าง จากนั้นเนี่ยเมื่อได้คลิปหรือได้ภาพไปแล้วเนี่ย ก็จะมาแบล็กเมลเหยื่อนะครับ โดยให้โอนเงินมาให้ถ้าไม่โอนเนี่ยก็จะขู่ว่าจะส่งให้ญาติพี่น้องเจ้านาย ลูกน้อง หรือไม่ก็สามีภรรยานะครับ เหยื่อก็จะเกิดความหวาดกลัววิตกกังวลก็ต้องโอนเงินไปให้คนร้ายนะครับ สี่ คือหลอกลวง ขายของนะครับ ซึ่ง คู่รักทั้งหลายเนี่ยอาจจะอยากซื้อของขวัญให้แก่กันในช่วงเทศกาลแห่งความรักนะครับ คนร้ายก็จะปลอมตัวเป็นร้านค้าออนไลน์มาหลอกลวงขายของนะครับ แล้วก็ไม่ส่งของหรือส่งของไม่ตรงปก ห้า หลอกรักโปรโมชั่น เกี่ยวกับร้านค้าร้านอาหารนะครับ จัดโปร ราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็มีเซอร์ไพรส์ในให้คู่รัก เช่นระหว่างทานข้าวอาจจะโฆษณาว่าจะมีดอกไม้มาให้คู่รักนะครับ แล้วก็จัดเป็นแพ็กเกจนะครับ ซึ่งอาจจะมีการหลอกลวงอย่างเงี้ยแล้วก็ตกเป็นเหยื่อได้นะครับ อันดับที่หกสุดท้ายก็คือ หลอกแพ็กเกจท่องเที่ยวโรงแรมหรือที่พัก อาจจะมีคู่รักหลายๆท่านเนี่ยอยากจะไปใช้เวลาช่วงเทศกาลวันความรักออกท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆนะครับ คนร้ายก็จะปลอมเพจนะครับหรือเว็บไซต์ขึ้นมานะครับ แล้วก็หลอกลวงให้เหยื่อเนี่ยโอนเงินเข้ามาจำไปนะครับ ซึ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยหกรูปแบบโจรความรัก เหล่านี้เนี่ยนะครับ ก็ขอให้พี่น้องประชาชนเนี่ยระมัดระวังนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติขอบคุณครับ